สวัสดีครับ ในคลิปก่อนหน้านี้เราแกะกล่อง Meta Quest สาม แว่น วี อาร์ ใหม่ล่าสุดจาก Meta กันไปแล้ว เพื่อนๆที่สนใจสามารถดูคลิปได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ สำหรับคลิปนี้เราไปดูรีวิวหนึ่งใน Accessory หรืออุปกรณ์เสริมสำหรับเพื่อนๆที่สวมใส่แว่นสายตา ทั้งสายตาสั้น สายตายาว หรือสายตาเอียง ที่ต้องการเล่นเกม สาม มิติแบบ วี อาร์ หรือใช้งานแอป วี อาร์ ใน Meta Quest สาม กันครับ กับ Lens Adapter จาก Hons VR บริษัทผลิต Lens Adapter สำหรับ วี อาร์ ระดับโลก ที่ผลิต Lens Adapter สำหรับแว่น วี อาร์ ชั้นนำแทบทุกรุ่น ได้รับการตอบรับจากผู้ใช้ไปทั่วโลกเลยครับ ทำให้เราเล่นและใช้งาน Quest สาม ได้อย่างสบายตา เห็นเกม เห็นภาพ เห็นแอปต่างๆในโลก วี อาร์ ที่คมจัด ชัดจริง โดยไม่ต้องสวมใส่แว่นสายตาให้เกะกะอีกต่อไปครับ ก่อนอื่นเราไปดูกันเล็กน้อย ทำไมต้องมีอุปกรณ์เสริมที่น่าใช้นี้ ตามปกติแล้วแว่น วี อาร์ จะออกแบบมาให้พอดีกับใบหน้าของผู้ใช้ เพื่อความกระชับและไม่มีแสงลอดเข้าไป แต่สำหรับคนที่สวมใส่แว่นตา ปัญหาจะมีสองส่วนคือ ขาแว่นตาทั้งสองข้างที่อาจจะกว้างเกินไป ไม่พอดีกับกรอบของแว่น วี อาร์ และหลายคนก็เป็นห่วงว่าเลนส์แว่นสายตาจะไปกระทบขูดขีดกับเลนส์ของแว่น วี อาร์ นั่นเองครับ ด้วยเหตุนี้บริษัท Hons VR จึงได้ผลิต Lens Adapter สำหรับสวมไปที่กรอบเลนส์ของ Quest สาม โดยตรง โดยมีเลนส์ตามค่าสายตาของเราตัดมาให้พร้อมเลยครับ จะสายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง ค่าสายตาเท่าไหร่ มีระยะห่างระหว่างตาดำเท่าไหร่ ผลิตทั้งกรอบและเลนส์ตามสั่งให้กับเราเลยครับ สามารถเลือกเลนส์แบบป้องกัน blue light หรือแสงสีน้ำเงินได้ด้วย หมดปัญหาในการเล่นเกม วี อาร์ ใส่แว่นเล่นไม่สะดวกไม่สบายในการสวมใส่ ด้วย Lens Adapter ปัญหาทั้งหมดจะหายไปเลยครับ ที่สำคัญคือให้ภาพที่คมชัดเป๊ะตามค่าสายตาของเรา และปกป้องเลนส์ของแว่น วี อาร์ ให้กับเราได้อีกด้วย เรียกว่านี่เป็นอุปกรณ์เสริมที่เหมาะและคุ้มค่าสุดๆเลยครับ เอาละครับ หลังจากที่ได้รู้กันไปแล้วว่าอุปกรณ์เสริมชิ้นนี้เอาไว้ทำอะไร เราไปแกะกล่องกันเลยครับ สำหรับเลนส์ชุดนี้ผมสั่งผ่านหน้าเว็บไซต์ของทางบริษัท ใช้เวลาเพียงหนึ่งสัปดาห์ก็ได้รับของแล้วครับ ตัวแพ็กเกจจะเป็นกล่องแบบนี้ มีรอยบุบบ้างตามมุมจากการขนส่งนะครับ แต่ตัวเลนส์ข้างในปลอดภัยดี เพราะมีกล่องแบบพกพาด้านในอีกชั้นคอยปกป้องอยู่ด้วยครับ เมื่อเปิดกล่องออกมาจะมีเอกสารค่าสายตาของเราตามที่สั่งไป นามบัตรข้อมูลของบริษัท และ คิว อาร์ Code สำหรับดูข้อมูลเพิ่มเติมในการติดตั้งอะแดปเตอร์ ซึ่งทำได้ง่ายสุดๆเลยครับ พร้อมเตรียมผ้าเช็ดเลนส์มาให้ด้วย ครบครันพร้อมใช้ ด้านในมีกล่องแข็งพร้อมซิปปกป้องตัวเลนส์อีกชั้น เป็นกล่องที่ทำให้เราสามารถพกพาเลนส์ได้ง่ายๆครับ เช่น ถ้าเพื่อนๆใช้ Quest สาม กันหลายๆคน ก็สามารถถอด Lens Adapter ออกมาเก็บไว้ได้นั่นเองครับ เมื่อเปิดกล่องออกมา ด้านในจะมีซองพลาสติกสีดำคุณภาพดี ช่วยปกป้องเลนส์ของเราอีกชั้น จากริ้วรอยการขูดขีดต่างๆ ทำให้เราเก็บเลนส์พกพาเลนส์ติดตัวไปใช้ได้ทุกที่ที่ต้องการ แต่ละซองจะมีตัวหนังสือ L และ R บอกว่าเป็นเลนส์สำหรับดวงตาข้างไหนด้วยครับ เราไปดูที่ตัวเลนส์กันเลยครับ การผลิตทำขึ้นมาดีมากครับ ขึ้นรูปมาพอดีเป๊ะ เนื้อวัสดุไม่ได้มีพื้นผิวเรียบสนิทเป็นมันนะครับ แต่เป็นพื้นผิวที่มี texture เล็กน้อย ทำให้การถือจับในมือติดได้ง่าย ไม่ลื่นมือ ไม่เปื้อนรอยนิ้วมือด้วยครับ คุณภาพในการผลิตและการติดเลนส์ทำได้ดีเลยครับ โดยบนตัวกรอบเลนส์จะมีตัวอักษร L และ R เอาไว้ด้วย บอกให้เรารู้ว่าเลนส์สำหรับดวงตาข้างไหน สำหรับตัวเลนส์สายตาจะตัดมาพอดีกับสายตาของเรา ตามค่าที่เราส่งไปเมื่อสั่งเลนส์เลยนะครับ ตัวกรอบเลนส์นี้ยังมีการยกสูงขึ้น ป้องกันเวลาที่เราสวมใส่เข้าไปที่ตัว Quest สาม ตัว Lens Adapter ไม่ขูดขีดกับเลนส์ของแว่นครับ และยังทำหน้าที่เป็นตัวปกป้องเลนส์ของแว่นจากรอยขูดขีด จากรอยนิ้วมือต่างๆได้อีกด้วย เหมือนมีเกราะป้องกันเลนส์แว่นเพิ่มขึ้นมาอีกชั้นเลยครับ โดยตัวเลนส์นี้เป็นเลนส์แบบเคลือบ multi-coat มาด้วย สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการเลนส์แบบป้องกันแสงสีฟ้าหรือ blue light ก็สามารถสั่งเพิ่มได้ครับ น้ำหนักของเลนส์รุ่นนี้เบามากๆ ทำให้เวลาใช้งานติดตั้งไปที่ตัว Quest สาม ไม่เพิ่มน้ำหนักให้กับตัว Quest สาม อีกด้วยครับ ดีกว่า Lens Adapter แบบแม่เหล็กที่มี สอง ชั้น ทำให้เพิ่มน้ำหนักขึ้นไปอีก โดยเลนส์ทั้งสองข้างจะดีไซน์มาเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ ต่างกันแค่ค่าสายตาของแต่ละคนเท่านั้น เรียกได้ว่าคุณภาพและชิ้นงานในการผลิตทำได้ดีน่าประทับใจคุ้มราคามากๆเลยครับ เราไปดูวิธีการติดเลนส์ให้กับ Quest สาม กันครับ วิธีติดก็ง่ายมากๆ เพราะตัวเลนส์ออกแบบมาให้มีสลักยึดเอาไว้ แค่เอา Lens Adapter วางลงไปที่เลนส์ของแว่น Quest สาม แล้วกดเบาๆ ก็ติดแน่นเลยครับ ไม่หลุดง่ายๆ แค่นี้เลยครับ ติดง่ายมากๆ เมื่อติดเข้าไปแล้วจากนี้ไปเวลาที่เราเล่นหรือใช้งาน Quest สาม ก็ไม่ต้องสวมแว่นสายตาให้เกะกะอีกต่อไป ทำให้ดวงตาของเราใกล้เลนส์ของ Quest สาม มากขึ้น ให้ภาพที่คมชัด เห็นมุมมองต่างๆกว้างขึ้น เหมือนที่ตัว Quest สาม ออกแบบมาอย่างแท้จริงเลยครับ ดีกว่าและสบายตากว่าการมองผ่านแว่นสายตาเยอะเลยครับ สำหรับ Lens Adapter จาก Hons VR สำหรับ Quest สาม นี้ มีราคาค่าตัดเลนส์อยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดเก้าห้า ดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย บาท รวมค่าส่งเรียบร้อยครับ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการใช้งาน Quest สาม ในแบบสบายตา ได้ภาพที่คมชัด ไม่มีแว่นเกะกะกวนใจ ราคานี้คุ้มค่าสุดๆเลยครับ การถอดเลนส์ออกมาเพื่อทำความสะอาด หรือถอดเลนส์เพื่อเก็บ หรือเวลาที่คนอื่นๆมาใช้งาน ก็ถอดออกมาได้ง่ายมากๆครับ การใช้ Lens Adapter แบบนี้ยังสบายกว่าการใช้ Contact Lens เยอะเลยครับ ราคารวมๆแล้วทั้ง Contact Lens และน้ำยาล้างเลนส์ ปีหนึ่งพอๆกับ Lens Adapter ชุดนี้เลยครับ การใช้ Lens Adapter แบบนี้ยังสบายกว่า ไม่ต้องมาคอยใส่ Contact Lens คอยล้าง Contact Lens แช่ Contact Lens ให้ยุ่งยากและเสียเวลาอีกด้วยครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจวิธีการสั่งก็ทำได้ง่ายมากครับ เพียงเปิดเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Hons VR จากลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนี้ หรือในคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดของคลิปนี้ได้เลยครับ สำหรับค่าสายตาต่างๆในการป้อนเข้าไปนั้น เพื่อนๆสามารถไปขอวัดจากร้านตัดแว่นตาทั่วไป ใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีก็ได้ข้อมูลทั้งตาซ้ายและตาขวา เพื่อนำข้อมูลมาป้อนเพื่อสั่งตัดกับ Hons VR ได้แล้วครับ วิธีสั่งก็ง่ายสุดๆ มี สาม หน้าจอเท่านั้น หน้าจอแรกที่เปิดเข้าไป เราต้องป้อนค่าสายตาของเราทั้งตาซ้ายและตาขวา เริ่มจาก Type เลือกเป็น Prescription Lens จากนั้นป้อนข้อมูลในส่วนของ Life กับ Left ที่ถัดลงมา จะมี สาม ค่าสำหรับดวงตาแต่ละข้าง เอามาป้อนในหน้าจอแรกนี้ได้เลยครับ โดยประกอบไปด้วย H P H C Y L และ Axis ค่าแรก H P H คือค่าสายตาสั้นหรือสายตายาวสำหรับดวงตาแต่ละข้างนั่นเองครับ ถัดมา C Y L คือค่าสายตาเอียง และ Axis คือค่าองศาของสายตา ถัดลงไปด้านล่างคือ พี ดี ระยะห่างระหว่างตาดำครับ ด้านล่างเพื่อนๆยังเลือกได้ว่าจะเอาเลนส์ที่กัน blue light หรือแสงสีฟ้าเพิ่มไหม จะสั่งที่ปิดเลนส์เพิ่มไหม ถ้าเพิ่มก็จะมีราคาเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่เพิ่มอะไรราคาจะอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดเก้าห้า ดอลลาร์สหรัฐ ส่งฟรีถึงไทยถึงบ้านเลยครับ รีบสั่งก่อนหมดโปรครับ เมื่อป้อนข้อมูลเสร็จแล้วก็คลิก Add to Cart คำสั่งซื้อของเราจะถูกเพิ่มเข้าไปในตะกร้า พร้อมกันนั้นปุ่ม View Cart จะแสดงขึ้นมาด้านบน ให้เพื่อนๆคลิกเลือกได้เลยครับ ในหน้าจอถัดมาด้านบนให้เพื่อนๆตรวจสอบข้อมูลคำสั่งซื้อของเรา ว่าข้อมูลต่างๆ ป้อนได้อย่างถูกต้อง จากนั้นในส่วน Shipping ด้านล่างให้เลือก Free Shipping แล้วคลิก Change Address เพื่อป้อนข้อมูลที่อยู่ของเราด้วยครับ เมื่อป้อนเสร็จแล้วให้คลิก Proceed to Checkout หน้าจอต่อไปให้เพื่อนๆป้อนชื่อที่อยู่ในการรับของ และเลือกวิธีการชำระเงิน ซึ่งเลือกได้ระหว่าง PayPal บัตรเครดิต หรือเดบิต แล้วคลิก Pay เท่านี้ก็เรียบร้อย ง่ายๆ รอรับเลนส์ที่บ้านได้เลยครับ โดยระยะเวลาในการสั่งตัดรวมถึงระยะเวลาในการส่ง จากที่ผมสั่งไปจะใช้เวลาประมาณ หนึ่ง สัปดาห์นะครับ ขึ้นอยู่กับคิวงานและค่าสายตาของแต่ละคนด้วย แนะนำว่าถ้าเพื่อนๆมีปัญหาด้านสายตา เช่น สายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง และต้องการใช้แว่น วี อาร์ อย่าง Quest สาม รีบสั่งกันไปเลยจะดีกว่าครับ เพราะถ้าคิวเยอะขึ้นก็อาจจะใช้เวลาในการผลิตนานขึ้น รวมถึงตอนนี้ยังอยู่ในช่วงโปรโมชั่นส่งฟรีด้วยครับ หลังจากหมดโปรโมชั่นนี้อาจจะมีค่าส่งเพิ่มเข้ามา สั่งไวก็ได้ของไวขึ้น ทำให้เวลาเล่นเกม วี อาร์ ต่างๆ หรือใช้แอปต่างๆใน วี อาร์ ทำได้สะดวกสบายตา ไม่ต้องสวมใส่แว่นตาให้ยุ่งยาก และที่สำคัญที่สุดคือทำให้เราเห็นภาพต่างๆในแว่น วี อาร์ ได้อย่างคมชัดมากๆเลยครับ พูดได้ว่า Lens Adapter นี้เป็นหนึ่งในอุปกรณ์เสริมที่ขาดไม่ได้สำหรับเพื่อนๆที่สายตาสั้น สายตายาว หรือสายตาเอียงเลยครับ ลิงก์ในการสั่งซื้อจะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปนี้ และในคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดของคลิปนี้ ผมไม่ได้รู้จักกับทางร้าน ไม่ได้เป็นคนขายนะครับ ซื้อเอง รีวิวเองครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ